กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร อัมหากังของกระผมทั้งหลายวสันตานังผู้อยู่อยู่ อรัญเยในป่าสามเณเรนะด้วยสามเณรอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ปริโพโทอันว่าความกังวลภวิสติ จักมีตุมหากังแก่ท่านทั้งหลาย นิสายะเพราะอาศัยอิมังสามเณรังซึ่งสามเณรนี้นะหามิได้ปณะก็อปิจะโขอีกอย่างหนึ่งแล ปริโพโทอันว่าความกังวลภวิสติจักมี อิมัสสะสามเณรสะแก่สามเณรนี้ นิสายะเพราะอาศัยตุมเห ซึ่งท่านทั้งหลาย สถาปีแม้อันว่าพระศาสดาปหินันโตเมื่อทรงส่งไป ตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายสันติกังสู่สำนักมะมะ ของเรา ปัจจาสิงสันโตทรงหวังเฉพาะอยู่ ปหินนังซึ่งการส่งไป สามเณรสะซึ่งสามเณรหักฉถีเป็นกรรมนะครับ สัทธิงกับตุมเหหิด้วยท่านทั้งหลายปหินิทรงส่งไปแล้ว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกเหตวาพาเอาอิมังสามเณรังซึ่งสามเณรนี้คชถะจงไปเถิดอิติดังนี้